ครับสวัสดีครับผมธารทรนะครับ วันนี้มากับมีดBenchmade นะครับ หรือ Benchmade นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผม ก็เป็นงานสำเนาจีนนะครับ Copy from China เป็น รุ่น Infidel นะครับ Infidel นี่ก็จะเป็นสไตล์ดำๆนะครับ ดำๆเป็น Tactical นะครับ เป็นมีด Tactical มีด Combat นะครับ ต่อสู้ระยะประชิดนะครับผม ตัวนี้พิเศษใบสองคมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำสั้นๆนะครับ อันนี้ก็ D2 นะครับ ใบ D2 ทรงนี้เอาไว้ทิ่มแทงปาดกดปาดเฉือนนะครับ กำลังเหมาะมือเลยนะครับผม มาพร้อมซองนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ไม่สั้นเกินไปนะครับไม่ยาวเกินไปนะครับ ลองกระดาษเลยนะครับ control มีดง่ายนะครับ คมนะครับผม นี่ผมกลับด้านไปมานะครับ ก็เทคนิคของผมง่ายๆนะครับ ก็ถ้ามันขาดไปหน่อยหรือว่า ใบมีดมันสะดุดเนี่ย เราใช้แบบนี้ครับ แถมให้นิดนึงนะครับจะพยายามทำสั้นๆก็ หนังนะครับผมก็เห็นรอยเส้นๆใช่ไหมครับ อันนี้คือเสี้ยนตรงเกสรมันนะครับผม ก็ถูให้มันไม่มีตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ทำองศาแล้วก็พอเห็นปุ๊บก็ เราก็ถูไป ถูไปอย่างเงี้ยนะครับผม ถู หนักเบาเดี๋ยวลองดูนะครับแล้วแต่นะครับ ก็พอเสี้ยนนี้มันหมดไปเนี่ย มันก็จะเนียนนะครับผม พอรอยเสี้ยนเมื่อกี้นะครับผม มันก็จะเนียนแล้วก็ ตอนเราปาดเฉือนเนี่ยมันก็จะเนียนไปด้วยนะครับจะนุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้ามีดเล่มไหนติดเนี่ยก็ถูกับหนังก็ได้นะครับถ้ายังไม่มีหนังพวกนี้ก็จริงๆมันอารมณ์หนังเข็มขัดลูกเสือนะครับ ไม่มีอะไรอันนี้ด้านหลังผมก็เลยแปะกระดาษทรายเอาไว้ถูนิดนึงถ้าสมมุติว่า ไอตัวเสี้ยนหรือเกสรมันใหญ่หยาบนะครับ ก็จะถูกระดาษทรายก่อนนิดนึง นะครับผม โอเคคมประมาณนี้นะครับพอดีมีลูกค้าถามมาว่าสองคมมันจะคมสองด้านจริงไหม ก็เลย นะครับเอาไว้แทงได้นะครับ เอาไว้แทงเลยเหรอครับผมส่วนใหญ่นะมี2คมนะครับผม ใบตายฟูลแทงนะครับประกับด้ามนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ กัดมีร่องนะครับกัดลายเป็นร่อง น็อตหกเหลี่ยมยึด2ตัวนะครับ ท้ายมีห่วงแล้วก็ปูดยื่นออกมากระแทกได้นะครับทุบได้นะครับ ครับผมเหมาะครับมาลองอีกนิดนึงก็คือใส่ซองแข็งแรงนะครับผมซองพลาสติก ABS นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ กึบหนึ่งนะครับ ล็อกแบ็กนะครับก็ส่วนใหญ่ถ้าไซส์ประมาณนี้ก็ ติดหน้าอกนะครับ คาดเอวก็แล้วแต่นะครับก็มีคลิปให้นะครับหรือจะถอดออกก็ได้นะครับ ถอดออกแล้วก็ไปแปะที่กระเป๋านะครับ หรือไม่ก็ที่หน้าอกที่เสื้อ ต่างๆได้นะครับคล่องตัวนะครับ ดึงก็ ปลด แนะนำให้เอานิ้วดันนะครับ ถ้าคุณดึงเลยนะมันจะกระตุกแล้วอันเนี้ยมันจะกลับย้อนกลับไปแทงนิ้วนะครับผม ก็อันนี้ผมโดนมาก่อนนะครับก็ทำงี้ครับง่ายกว่านิดเดียวแค่ดุนมันนิดเดียวนะครับ โอเคฝากทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับ สนใจชอบยังไงกดติดตามนะครับผมก็จะพยายามทำคลิป สั้นๆไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ให้ ยาวเกินไปนะครับ สั้นแล้วก็ ชัดเจน จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับอันนี้ก็ลูกค้าเขาน่าจะลังเลว่า มันโอเคไหมมันเข้ามือถนัดมือไหมแล้วก็คมไหมอะไรเงี้ยนะครับผม อันนี้ก็คือผมก็สะบัดด้วยหนังนิดหน่อย คมเดิม ผิวไม่ได้เสียอะไรนะครับ สีก็ยังอยู่นะครับดำด้านนะครับ งานพวกนี้จะออกมาดำดำด้าน เงานิดๆนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็พกติดตัว ก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับรุ่นพวก Infidel นะครับกล่องเกิ่งอะไรก็จะสีดำนะครับผม มีดสปริงเขาก็จะเป็นสีดำเหมือนกันถ้าจะเป็นพวก คอมแบทแทคติคอลนะครับผมจะเป็นอารมณ์อย่างนั้นนะครับยี่ห้อนี้ โอเคครับเอาเท่านี้นะครับฝากกดติดไลค์ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะมีลงในเฟซ Instagram Facebook นะครับ ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ